มาเบิ่งเบ็ดหลังนี้ครับพี่น้อง โค้งไปทางปุ่นเลยครับ คือบดดิ่นบดติ้งเลยพี่น้อง อยู่บ่น้อนี่เนาะ โอ้ยใส่ โอ้บ่อยู่ครับพี่น้องหลุด หลุดครับหลุด โอ้ ว่าแต่บ่อยู่พี่น้องได้อยู่ เพิ่นน่ะเพิ่น ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ เพิ่นน่ะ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 มา มามามา เพิ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา อ้าวขมานมานอยู่ เดี๋ยวขออนุญาต ปลดก่อน เดี๋ยวปนอีกแล้วโอ้ย อืม นั่นพี่น้องมาแล้ว โอ้ยน้อยน้อย เดี๋ยวปนแล้วพี่น้อง มันมันครับ เอ้ยใส่กำลังปนเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับเด้อแต้มแรกครับผมมันมันครับ